ครับนี่ก็พามาดูรถเกี่ยวครับนี่เกี่ยวข้าวเจ้าของครับ ข้าวยืนหมดครับ เหลือแต่ข้าวล้มครับนี่ รถมาจากที่อื่นครับ รถบ้านเราหาไม่ได้ครับ รถเกี่ยวมากครับบ้านละสองสามคันแต่หาไม่ได้ครับ ต้องหารถมาจากที่อื่นครับนี่ต่างอำเภอครับ อย่างดีครับข้าว ข้าวยืนนะหมดแล้วครับเหลือแต่ข้าวล้มครับนี่ ล้มหมดเลยครับทั้งแปลงครับเจ็ดแปดไร่ครับนี่ เก็บเกี่ยวก็ได้ประมาณสองอุ้มกว่า สองอุ้มกว่าสามอุ้มครับ เจ็ดแปดไร่ครับ ติดครับข้าวข้าวล้มครับ เขตพื้นที่นี่ รถใหญ่ไม่ได้ครับรถเกี่ยวนี่ ถ้าคูโบต้าเจ็ดสิบเก้าสิบได้อยู่ครับ ใหญ่กว่านี้ไม่ได้ครับ ดินยังเป็นดินสมองอยู่ครับ บริเวณนี้เมื่อก่อนก็จมบ่อยครับนี่ เมื่อห้าหกปีที่แล้วครับนี่ แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะแน่นขึ้นแล้วครับ ทำนาติดวัดครับ ไก่กิน เกือบครึ่งครับนี่ ไม่เป็นไรครับสัตว์ กินได้ ต้องทำใจครับ หลวงพ่อเลี้ยงไก่ไว้เยอะครับ ภาษาไก่ครับ กินข้าวครับ เก็บงานแล้วครับนี่ โอ้ย เกือบล้มครับ เราพุ่มฝาแล้วครับ ข้าวสวยอยู่ครับ ไม่ได้ขายครับเอาไว้กินครับ โชเฟอร์ขับดีใช้ได้ครับ นะครับ ป่าอ้อยกับป่าอ้อยกันริกกันริกครับ ไม่ค่อยงามหรอกครับ ไม่มีข้าวขายครับปีนี้ ไว้กินอย่างเดียว โชเฟอร์น่ารักโชเฟอร์น่ารักครับ เหลือแต่ข้าวเม็ดเล็กครับ เก็บงานแล้วครับเก็บรถแล้วครับนี่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ